เนื้อวัวสับ 6 ขีด เอ็นวัวต้มสับละเอียด 4 ขีด ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะ รสดี 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา พริกไทยตามชอบจ้ะ กระเทียม 1 ช้อนชา ผงฟู 3 ช้อนชา แป้งมัน 4 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 200 มิลลิลิตร ml ปั้นส่วนผสมจนละเอียดนะคะ พอปั้นละเอียดแล้วตักพักใส่ตู้เย็นไว้ 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วค่อยมาปั้นลูกชิ้น มาค่ะ มาปั้นลูกชิ้นจ้ะพี่น้อง ตั้งน้ำไว้บ่ให้น้ำเดือดนะจ้ะ ให้น้ำพออุ่นๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากได้ลูกใหญ่ก็กำใหญ่จ้ะ ผู้ใดอยากได้ลูกน้อยก็กำน้อยจ้ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่ผู้กำเด้อจ้ะ กำธรรมดานี่แหละจ้ะ ถ้ามันสุกแล้วมันก็ลอยขึ้นจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าหมู่เจ้าบ่แน่ใจก็ปาดเช็คเบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้ลอยขึ้นทุกลูกแล้วค่ะพี่น้อง สุกแล้วจ้ะ ตักพักใส่น้ำเย็นไว้จ้ะ น้ำแข็งเด้อพี่น้อง ให้มันคลายความร้อนจ้ะ หากระชอนมาใส่ ให้น้ำมันไหลลงพี่น้องค่ะ ตักใส่กระชอนพักไว้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง